สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับ สนใจพระองค์ไหนโทรมาปิดโทรมาสอบถาม หรือโทรมาคุยกันได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม วันนี้มาดูพระองค์แรกเลยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลาครับ นี่ครับพระองค์แรกนะครับ เป็น อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ฮะ ให้ดูนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ฮะ โอ้ย รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ หล่อโบราณเก่าๆโอ้สวยครับพระองค์นี้นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ จะแต่งตัดช่อได้สวยงามจริงครับ นี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ หล่อได้สวยงามครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูจมูกนะครับ เป็นสันเลยนะ โอ้โห ดูนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งประเดิมครับ ขอสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งครับ ขอประเดิมสี่ร้อยบาทครับ นี่ฮะ พี่ในดูแล้วชอบนะครับ จัดไปครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ขอสี่ร้อยบาท ต่อไปองค์ที่สองครับ อันนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อออสครับ ออสไหนไม่รู้เลยนะครับ นี่ครับ เก่าฮะ บ้านๆจริงๆครับ นี่พานบ้านนะครับ นี่ฮะ วัดอะไรไม่รู้ครับ วัดดานอะไรไม่รู้ครับ รุ่นหนึ่งฮะ หลวงพ่อออสวัดดานรุ่นหนึ่ง ไม่รู้ที่นะครับ นี่เป็นพระเกจินะครับ นี่ฮะ อยู่ในกรอบเลย จัดไปครับ เอาสามร้อยครับ รายการที่สอง นี่ฮะ ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นนี่ฮะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ นี่ของ น่าจะเป็นของหลวงพ่อพินาครับ นี่ฮะ อันนี้เก่าครับ เป็นเนื้อดิน เนื้อดินหรือเนื้อผงไม่รู้ครับ เขียนว่านะนะครับ นี่ฮะ ฝังเพชรด้วยนะครับ แล้วเนื้อเก่ามากนี่ฮะ นี่ครับ เป็น น่าจะเป็นเครื่องรางครับ หลวงพ่อพินะวัดสนมลาวครับ นี่ฮะ เครื่องรางครับ นี่ไม่ทราบที่ครับ นี่ฮะ ไม่ทราบว่าเป็นปีไหนนะครับ แต่เป็นเครื่องรางของนี่ครับ อ่า หลวงพ่อพินะวัดสนมลาวครับ เอาสี่ร้อยครับ รายการที่สามนะครับ สี่ร้อยบาท ชอบก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ต่อไปรายการที่ ที่สี่ครับ อันนี้ชินราชครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ด อันนี้ปีสองพันห้าร้อยครับ เป็นพระอีกองค์นะครับ ที่เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ นี่ฮะ ปีสองพันห้าร้อย ชินราช วัดใหญ่นะครับ ต่อโค้ดชัดเจน แล้วก็องค์พระนะครับ น่ารักครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ นี่ฮะ เก่าจริงครับ ชินราชปีสองพันห้าร้อยครับ นี่ฮะ สวยเก่าเดิมๆ เนื้อหาอมเขียว เป็นหล่อโบราณครับ นี่ครับ น่ารักครับ นี่ฮะ น่าสะสม น่าเก็บครับ นี่ฮะ ชินราชครับ นี่ฮะ อินโดจีน แพงแล้วครับ นี่ฮะ น่าใช้ ปีสองพันห้าร้อยครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทครับ จัดไป เนื้อโลหะ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อันนี้เป็น ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ต พระอาจารย์เติมครับ โสโสพลครับโสโสพโนนะครับนี่วัดไร่ขิงนะครับ พระอาจารย์เติมวัดไร่ขิงนะครับเป็นรูปถ่ายล็อกเก็ตอันนี้ขาวดำนะครับขาวดำเก่าจริงนะ โอ้ น่ารักครับนี่ครับ พระอาจารย์เติมลองหาข้อมูลดูนะครับนี่ครับวัดไร่ขิงนะครับสวยเดิมๆครับ น่ารักมากครับเอาเอาไปสามร้อยครับรายการที่ห้านะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกครับ รายการที่หกเอา นี่ครับพระสมเด็จรายการที่หกดีกว่า พระองค์นี้ นี่ครับแกะเลยครับ นี่ฮะพระสมเด็จรายการเก่าๆนี้ครับดูนะครับ นี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ครับโอ้โห พระสวยจริงครับดูครับไล่เนื้อซุ้ม ซุ้มสวยจริงครับนี่ครับไล่มาไล่ ดูนะครับ ใต้ฐานนะครับอือหือ นี่ครับด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับโอ้โหเนื้อสุดๆนี่ฮะ นี่เม็ดก้อนเบลเลอร์นะครับมวลสารครับ นี่พระสมเด็จครับรายการที่หกนะครับนี่ฮะ สวยเดิมเลย นี่ครับ สามร้อยบาทครับจัดไปครับรายการที่หกสามร้อยบาทต่อไปรายการที่เจ็ดครับ อันนี้รายการที่เจ็ด เป็นพระสมเด็จพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่าแก่งนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านี่ครับ โอ้ นี่ครับ ปิ้นปิ้นนะครับด้านข้างเป็นปิ้น นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ นี่ขอบปิ้นเลยครับ นี่เนื้อหาครับ นี่นะครับนี่คือรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ เอา เอาสามร้อยครับรายการที่เจ็ดสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปดครับ รายการที่แปด อันนี้เป็น พระสมเด็จครับอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อหาแก่งๆครับนี่ฮะ แกร่งสุดๆนี่ครับ โอ้โหดู ดูพายครับวันนี้ เนื้อหาแกร่งๆดูนะครับ เห็นไหมครับพระเนื้อหาแก่ง เก่าแกร่งแล้วก็เก่าครับนี่ครับด้านข้างนะครับ นี่คือรายการที่แปดนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ครับธรรมชาติขององค์พระดูนะดูโอ้โหเก่าจริง นี่ครับ จัดไปครับรายการที่แปดนะครับนี่ฮะ เอามีทองนะครับทองบางๆองค์นี้มีทองด้วยนะเป็ดทองบางๆมาเนี่ยโอ้โหทองเก่าด้วยนะครับ นี่ฮะ เอารายการที่แปดนะครับเอาสามร้อยครับเอา นี่ครับสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เก้าโอ้วันนี้สมเด็จเก่าๆเยอะเลยครับ นี่รายการที่เก้า อันนี้เป็นสมเด็จนะครับนี่ฮะ พิมพ์ แขนติ่งครับแขนติ่ง แขนติ่งนักเลงโตนะครับดูเนื้อหานะครับ โอ้เก่าจริงครับนี่ครับเผานี้ นี่ฮะ ผมจะให้ดูเนื้อเนื้อหานะครับโอ้โหเนื้อ นี่ นี่นะครับ ดูขอบครับขอบกระจกเห็นไหมครับ นี่ฮะองค์พระรอยปีรอยแยะเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่รอยปีแยะธรรมชาติพระ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับเนื้อหา โอ้โหเนื้อหาด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับแขนติ่งนักเลงโตนะครับนี่คราบความเก่านะครับนี่ความเก่า องค์พระนะครับ ความเก่าที่อยู่ในกุ เป็นเวลานานครับนี่ครับ อือหือ นี่ครับผม พระสมเด็จแขนติ่งนักเลงโตนะครับนี่ครับ พระเนื้อหาค่อนข้างเก่าองค์นี้นะครับรายการที่เก้าขอขอห้าร้อยบาทครับองค์นี้ครับขอราคานี้นะครับพระเนื้อหาเก่าจริงครับนี่ฮะ ดูนะครับความเก่าเห็นไหมครับ เอาห้าร้อย รายการที่สิบครับอันนี้รายการที่สิบเอา นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นเหรียญ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูนะครับ ดูจอบนะครับ จะให้ดูจอบและความเก่านะครับเห็นไหมครับซอกลึก นี่ฮะ ลึกๆนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อหา นี่ครับเห็นไหมครับหูก็จะแต้มลงมาปิงครับ นี่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับรอยยุบรอยย่น องค์พระนะครับนี่ครับหูปิงครับ อือหือ สวยครับภาพนี้สวยจริง นี่ฮะ ดูนะครับเนื้อหา โอ้เนื้อ สุดๆครับนี่ครับจอบใหญ่ครับนี่ฮะพี่จอบใหญ่ นี่ครับ สวยงามครับจอบตรงนี้ นี่ฮะดูด้านหลังนะครับโอ้โห เป็นธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้นะครับ จอบตรงนี้ครับขอที่ห้าร้อยบาทครับเก่าๆนี้ครับสภาพใช้มาหน่อยครับตามกาลเวลาครับพระธรรมดาครับผมหรือธรรมชาติครับต้องการใช้สึกมั่งเป็นเล็กน้อยเป็นธรรมดาครับ ต่อไปรายการที่ สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นเนื้อเก่าๆนะครับนี่ฮะ ดูความเก่าตามซอกนะครับ โอ้ ดูนะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าสดวาวนะครับดูนะครับดูโลหะนะครับ นี่โลหะยังมีความเก่านะครับ เนื้อไม่ใช่สดวาวอยู่นะครับเก่าจริงใต้ฐานครับเห็นไหมครับรอยตัด นี่ฮะรอยแต่งตะไบนะครับ อุ้ยสุดๆนี่คือสมเอ้ยไม่ใช่ปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่เอาเอาสี่ร้อยบาทครับผมนี่ฮะเก่าจริงครับ ต่อไปรายการที่ อ่า สิบสองครับสิบสอง สิบสองอันนี้ นี่เป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับโอ้โหดูเนื้อนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อด้านหลังครับเห็นไหมครับธรรมชาติเลยนะครับ อือหือ ดูนะครับเห็นไหมครับรอยปาดรอยตัด ภาพนี้สวยจริงครับนี่ฮะ จะให้พี่ๆได้ดูกันครับสวยไม่สวยนะครับนี่คือความเก่า เนื้อแกร่งนะครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ รอยปีรอยแยะรอยครูดนี่ฮะเต็มไปด้วยมวลสารครับ ดูด้านหลังนะครับอือหือเนื้อ อุ้ยเนื้อนี่หนึกนุ่มหนึกนุ่ม นี่ฮะ นี่เนื้อหนึกนุ่มเลยครับนี่ครับ เฮ้ยนี่รอยปีธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ครับ สวยจริงครับ นี่ฮะ องค์นี้ไม่ได้โม้ครับสวยจริง เอาสี่ร้อยบาทครับอ่ะ นี่ฮะพระเก่าๆนี้น่า น่าศึกษาครับผมต่อไปรายการที่สิบสามครับ อันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตครับสภาพใช้สึกมาหน่อยครับ นี่ฮะพระ นี่ครับ พระใช้สึกหน่อยนะครับแต่ก็ยังเห็นความเก่า และมวลสารของเนื้อพระนะครับดูนะครับโอ้โหดูเนื้อ อุ้ย นี่ฮะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับโดนฝนขอบ นี่ฮะ ดูเนื้อพระนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนื้อพระนี่คือเนื้อวัดเกต สมเด็จวัดเกตนะครับนี่ฮะ เม็ดแดงนะครับนี่ครับเม็ดแดง นี่ครับ ความเก่าธรรมชาตินะครับ อันนี้ได้ใจจริงๆครับเก่าจริงๆครับอันนี้ฮะดูเห็นไหมครับ อันนี้เนื้อวัดเกตจริงๆเลยนะครับนี่ฮะ ด้านข้างนะครับดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะมี ความ เป็นธรรมชาติเนื้อจ้ำๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ อือหือ นี่ครับ วัดเกตนะครับวัดเกตรายการที่สิบสามครับอันนี้แบ่งปันเบาๆเลยนะครับนี่ครับสภาพใช้หน่อยเอา เอาสี่ร้อยจัดไปครับสี่ร้อยครับ ต่อไปรายการที่ สิบสี่ครับอันนี้เป็นสมเด็จอีกพิมพ์นึงครับแต่เนื้อนี่สุดๆครับเนื้อเน่ามากๆครับดีโอ้โหเนื้อ ไม่ต้องไปเดินหาให้แบบเนื้อสดใหม่ๆครับนี่ครับดูเนื้อครับดูความเน่าของเนื้อนะครับ นี่ครับเป็นจ้ำเป็นจ้ำหรือมวลสารนะครับ โอ้โหดูอายุ นี่ฮะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับในราคาแบบเบาๆครับนี่ฮะ นี่โอ้โห มวลสารดูครับดูคราบความเก่านะครับนี่ฮะ เพราะว่าพระสมเด็จนี้ค่อนข้างมีอายุ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ นี่ฮะจะให้สวยสมบูรณ์ ก็ยังหายากครับ นี่ฮะ โอ้โหเนื้อเก่าจริงครับนี่ฮะรายการที่สิบสี่ครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆอย่างนี้ครับน่าค้นหานะครับนี่ฮะพระสมเด็จนะครับ เนื้อเน่าๆอย่างนี้อ่ะจัดไปครับแบ่งปันครับ องค์นี้ สามารถขอรูปได้ครับเอาห้าร้อยครับเอาจัดไปครับ พระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับโอ้โห นี่ฮะ รายการที่สิบห้านะครับ นี่เป็นสมเด็จเห็นไหมครับเขาเรียกว่าอะไรอะ ฐานแซม น่าจะเป็นฐานแซมเปล่าครับไม่แน่ใจนี่ครับด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหพระองค์นี้ ชัดเจนครับดูนะครับ ดู หูขององค์พระนะครับนะครับ โอ้โหคมมากแล้วตัวหนังสือ ไม่ใช่ตัวหนังสือครับฐานครับคมมากครับ แล้วแขนนะครับร่องลึกเลยครับนี่โอ้โหดูเนื้อ นี่ครับด้านข้างนะครับ อือหือเนื้อ สวยจริงครับพระองค์นี้นี่ฮะความเก่านะครับนี่ความเก่านะ ไอ้ครับเนื้อสดอยู่นะครับแต่เนื้อเก่ามากครับพระองค์นี้ดูนะครับนี่รอยปีรอยแยะ นี่ฮะเพียงแต่ว่าพระไม่ได้ผ่านการใช้มานะครับนี่ฮะ โอ้สุดๆครับพระองค์นี้ เก่าจริงครับ ดูนะครับนี่ฐานลึกๆคมๆเห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โหพระองค์นี้อ่ะ รายการที่สิบห้าครับองค์นี้นะครับขอห้าร้อยครับนี่พระสวยจริงๆครับ นี่ฮะดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ห้าร้อยบาทครับ โอ้โหวันนี้สมเด็จสวยๆจี๊ดๆทั้งนั้นนะครับต่อไปรายการที่ สิบหกครับ อ่ะอันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้พี่ๆในแม่นพิมพ์นะครับหรือว่าชอบหรือว่าดูแล้วแบบเออคลับคล้ายคลับคานี่ครับพระสมเด็จองค์นี้ครับรายการที่สิบหกนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับนี่ฮะให้พี่ๆได้ นี่ครับได้ ดูแล้วชอบดูแล้วแบบ เออ นี่ฮะโทรมาปิดได้ครับโทรมาสอบถามโอ้ความเก่าครับนี่ฮะดูเนื้อความเก่า นี่ครับ เนื้อเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่ฮะแต่ความเก่าโอ้โหยกให้เขา นี่มีคราบแป้งรองพิมพ์ด้วยนะครับนี่ครับขาวๆนี่ โอ้พระ นี่ฮะ ดูเนื้อดูใบหน้า นี่คือสมเด็จรายการที่สิบหกนะครับ นี่นะฮะ เก่าๆ เนื้อเข้มน้ำตาลหนึกนุ่มอย่างนี้ครับ นี่ฮะแกร่งๆนะ ดูครับพิมพ์จะโย่หน่อยๆเอาสี่ร้อยครับรายการที่สิบหกนะครับสวยๆอย่างนี้สี่ร้อยบาทครับต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดอ่ะอันนี้มาเจอพระสมเด็จพิมพ์แปลกนะครับ นี่ฮะ เป็นหลังเหรียญครับหลังเหรียญ นี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญเหรียญเงินนะครับเขาแปะไว้ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นเหรียญเงินนะครับนี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันเป็นพระเกจิท่านใดครับแต่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่ามาก นี่เหรียญเงินนะครับเหรียญเงินครับผม เป็น รัชกาลที่น่าจะเป็นรัชกาลที่แปดครับ พระ พระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ นี่ฮะ นี่นะครับ พระ ประมินอะไรนี่ฮะจุฬา ลงกรณ์นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดนะครับมีเหรียญเหรียญแปะด้านหลังเป็นเหรียญเงินด้วยนะครับ นี่ฮะเก่าๆโอ้มีแป้งนี่แป้งลองพิมพ์ เนื้อหายไหมขาวๆแต่เนื้อนี่เก่าแก่งจริงๆนี่นะครับอันนี้เอาเป็นว่าสมเด็จของแปะดีกว่าผมไม่ทราบปีไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะแปะอยู่ด้านหลังนี้ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเงินด้วยนะครับเอาห้าร้อยครับคุ้มครับได้ทั้งสมเด็จได้ทั้งเหรียญนะครับผมห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ อ่า รายการที่สิบแปดครับสิบแปด สิบแปดอันนี้เป็น นี่ครับหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปาน ดูนะครับนี่ นี่ครับ ด้านข้างจะมีรอยแบบแบบจุบแบบคล้ายๆกดพิมพ์แล้วดึงออกนะครับนี่ฮะ นี่ครับด้านข้างนะครับ เนื้อหาครับอุดผงครับผง อุดไม่เยอะนะครับ นี่ฮะอุดแบบให้เห็นว่าเป็นผงนี่ครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับนี่หางสี่เส้นนะครับ โอ้นี่เป็นบ้านจริงนะครับเนี่ย โอ้คราบความเก่าเนื้อหาเก่า นี่ฮะ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผมดูเม็ดผงนะครับเห็นไหมครับ อุดไม่เยอะนะครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อปานขี่ไก่หางสี่เส้นนะครับ นี่ฮะด้านหลัง นะครับอุดผง จัดไปครับเอา สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จสายระยองนะครับ นี่ฮะเขาเรียกว่าสมเด็จ สาวหลงนะครับนี่ครับ สมเด็จสาวหลงเนื้อดำครับ นี่ฮะหายากครับ นี่ครับพื้นที่ก็น่าจะเล่นแรงนะครับผม นี่ครับสมเด็จสาวหลงนะครับ นี่เนื้อดำครับบ้านๆเลยนะครับโอ้โหน่ารักมาก พระเก่าหิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับสมเด็จสาวหลงครับสายระยองนะครับลอง search หาข้อมูลดูนะครับ เอาเอาห้าร้อยนะครับสมเด็จ สาวหลงนะครับ รับรองเอาไปใช้ปั๊บสาวนี้หลงทันทีเลยนะครับ นี่ฮะหลงหัวปั๊มหัวปั๊ม รายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน โอ้โหเนื้อเก่ามากครับนี่จมูก นี่ฮะโอ้โหความเก่าเขาดูนะครับเห็นไหมครับใต้ฐาน โอ้ นี่ฮะเนื้อเก่าๆนี้ดูนะครับความเก่าฮะโอ้โห พระหลวงพ่อเงินต้องดูเนื้ออย่างนี้ครับนี่ฮะ ดูนะครับอือหือ จี๊ดครับจี๊ดนี่ใบหน้าครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับยิ้ม นี่ปากก็จะกว้างๆครับนี่ ด้านหลังก็จะนี่ครับ จะเป็นการเทโลหะลงไปแล้ว นี่ฮะ หล่อไม่ค่อยเต็มนะครับ นี่นะครับดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานเป็นธรรมชาติเลยครับโอ้โหดูในตะไบเก่าๆเห็นไหมครับ นี่ฮะคราบความ เก่าโอ้โหผ้าตรงนี้สุดๆครับ นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะโอ้โหเนื้อ นี่ฮะเนื้อ ได้อายุจริงๆครับ เก่าจริง อือหือ นี่ฮะ เอาห้าร้อยครับเอาจัดไปครับ รายการที่ยี่สิบนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้ดูนะครับพิมพ์นิยมเก่าจริงห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นผ้าปิดตา น่าจะเป็นหลวงปู่ทองสุข วัดสะพานสูงครับอันนี้เป็น เนื้อผงครับเนื้อผง นี่ฮะผงคุกลักครับ นี่ฮะ หรือเนื้อผงครับไม่แน่ใจครับได้มาอย่างนี้ครับนี่ แต่เจอความเก่าเขานะครับอือหือความเก่า นี่ฮะตามซอกตามอะไรเก่านี้ ถึงครับ นี่ฮะเก่าจริง นี่ฮะ ดูนะแห้งแก๊กเลยนะครับโอ้โห นี่ฮะพระปิดตานะครับ เก่าๆนี้นะฮะนี่ฮะ ได้เป็นหลวงหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงพิมพ์ชะลูดหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยครับพระปิดตาหลวงปู่ทองสุข วัดสะพานสูงสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ อ่า ยี่สิบสองครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับโอ้ ดูนะครับด้านข้าง ด้านหลังฮะรอยปีธรรมชาติจริงดูนะครับ ความเป็นธรรมชาติครับเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าครับดูเนื้อหาเนื้อหานะครับนี่ฮะรอยปีรอยแยะมวลสาร นะครับร่องรอยโอ้โหดูเนื้อ นี่ครับ อือนี่ นี่ครับ โอ้โห องค์พระ เก่าจริงๆนี่ฮะ เก่านะครับพระองค์นี้ ดูครับพระสมเด็จนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยสวยจริง คมชัดพิมพ์โอ้โห ความเก่าข้างหลังนะครับมวลสาร นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ เอาเอาห้าร้อยแล้วกันเอา จัดไปครับห้าร้อยบาท โทรมาขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามกันหรือพูดคุยกันก็ได้นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จอันนี้เนื้อแกร่งนะครับ นี่ครับแกร่งหนึกนุ่มนะครับข้างหลังก็ก็จะเป็นพระค่อนข้างที่จะใช้มาครับ นี่ฮะ นี่ครับแต่เห็นคราบความเก่าขององค์พระอยู่นะครับนี่ครับ แต่มองลึกๆแล้วโอ้โหพระองค์นี้ไม่ธรรมดาเก่าจริงครับ นี่ครับพี่ๆได้ดูแล้วนะครับชอบนะครับผม โทรสอบถามได้นะครับ นี่ฮะ เนื้อจะออกแก่ๆน้ำมันหน่อยแต่คราบความเก่านี่ฮะได้หมดเลยครับ นี่ครับ นี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม นี่คือรายการที่ยี่สิบสามครับ นี่ฮะเนื้อเก่าๆนี้นี่ครับ เอาสี่ร้อยครับ สี่ร้อยบาทนะครับผม นี่ฮะ สี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ เนื้อหาเก่าอีกเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้โหพระแต่ละองค์นี้สุดๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะ ไล่ไปทีละจุดนะนี่ความเก่านะครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห ดู นี่ครับนี่แห้งเก่า นี่ด้านหลังครับ ครับน้ำตาล สวยงามครับรายการยี่สิบสี่ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสี่ สี่ร้อยบาทครับต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ อันนี้เป็นจอบเล็กครับ จอบเล็กนะครับน่าจะเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับนี่ฮะ นี่ครับ แล้วความเก่านะครับความลึกขององค์พระนะครับ นี่ฮะโอ้โหจอบเล็กองค์นี้ไม่ธรรมดาครับ นี่ฮะหูปิงครับปิง ปิงจริงๆครับนี่ครับแล้วความเก่าด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับบางๆครับตะไบแทบจะไม่เห็นเลยครับนี่แล้วเนื้อนะครับเนื้อออกแบบโอ้โหเนื้อ นี่ฮะจอบเล็กนะครับจอบเล็ก นี่ครับ จอบเล็กนะครับสวยครับห้องนี้น่าจะเป็นแข้งติดครับ พิมพ์นะครับนี่ เนื้อเกินหรือตุ่มตุ่มเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โหพระ สวยๆอย่างนี้ครับต้องจัดแล้วนะครับจอบเล็กนะครับจอบเล็กขอสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะดูด้านหลังนะครับธรรมชาติมากครับเห็นไหมครับ พระธรรมชาตินี่ครับ ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จอบเล็กนะครับ น่ารักมากสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับอันนี้พระสมเด็จครับไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ เนื้อหาแบบโอ้โหแห้งแก๊กเลยนะฮะผมจะให้พี่ๆดูนะครับ นี่ฮะแห้งไม่แห้ง ดูนะครับ อือหือ หนึกนุ่มแห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ครับเจ้าของใส่กล่องไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่คือด้านหลังครับเห็นไหมครับ นี่คือด้านข้างด้านหลัง โอ้พระสวยจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โหมวลสารดูครับ อือหือ องค์นี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ นี่ฮะ เอาพร้อมกล่องเลยครับนี่กล่องเอาสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกพร้อมกล่องสี่ร้อยบาทครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินโอ้โหดู ดูหน้าตาครับดีใต้ฐานนะครับใต้ฐานเห็นไหมครับจะลอยเป็นการแต่งช่อนะครับผมจะให้ดู นี่ครับ อ่าริ้วจีวรคมๆแทงเข้าไปในซอกแขนครับใบหน้าหลวงพ่อยิ้มแย้มนะครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ เนื้อหาเก่าครับดูเนื้อเกินนะครับนี่ฮะเนื้อเกิน ใต้ฐานนะครับก็จะเห็นนี่ฮะร่องรอย การตกแต่ง สวยงามครับผ้าองค์นี้นี่ฮะ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเอาสี่ร้อยบาทครับเอาสี่ร้อยแบ่งปันนะครับ ร่ำบึกเลยนะครับอ้วนตึ๊บเลยนะครับนี่คือหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ สี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบแปดครับอันนี้เป็น พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับอันนี้เนื้อหนึกนุ่มและเนื้อแบบ ออกเน่าๆหนึกนุ่มหน่อยนะครับนี่ฮะ โอ้โหดูเนื้อนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ ธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ ดูครับมาดูเนื้อในจริงๆนะครับนี่ฮะ โอ้โหเนื้อ นี่ครับหนึกนุ่มครับนี่มวลสารนะครับ ผมจะให้ดูมวลสารนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่ฮะความเก่านะครับ นี่ฮะมวลสารด้านข้างนะครับ นี่ โอ้โหนี่เม็ดเบ้อเร่อเลยครับมวลสาร เห็นไหมครับ นี่ฮะโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มมากครับนี่ฮะ เนื้อออกจ้ำๆเน่าๆอย่างเงี้ยหนึกนุ่มจริงรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับโอ้โหพาวนี้ ดูนะครับ โอ้โหสวยงามครับนี่ฮะ เนื้อเก่าจริงมวลสารเยอะมากครับนี่ฮะ พระสมเด็จฐานแซมครับนี่ฮะผมดูเป็นวัดระฆังเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าจริง องค์นี้นะครับขอราคานิดนึงครับขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่ฮะ สวยสุดๆเลยครับเก่า นี่ฮะ ปราศจากการปรุงแต่งนะครับเก่าจริงครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ อันนี้เป็น เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับอันนี้ไม่ทราบปีจริงๆครับนี่ฮะ เม็ดแตงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดแตง นี่ครับ นี่คือด้านหน้าองค์พระนะครับ ไม่รู้ปีครับว่าปีไหนนะครับเม็ดแตงนะครับ นี่ครับ เม็ดแตงนี่ เม็ดแตงเอาสี่ร้อยบาทครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับน่ารักมากเอาสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนี่ครับ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์นี่ฮะ วัดเกตนะครับ นี่ครับ สวยงามครับพระองค์นี้ นี่ครับ บ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ปากตะขาบสวยงามครับ แล้วคมมาก ดูนะครับ เกศใบหู โอ้โห พระแบบ ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่ฮะร่องรอย นี่ครับ อือหือ นี่ครับผม นี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ด้านหลัง เนื้อ อันนี้เนื้อแบบ เก่าจริงครับ จะออกแก่ๆน้ำมันหน่อยนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ร่องรอยการกดปั๊มของรอยด้วยมือครับ นี่คือเม็ดดำครับ เห็นไหมครับ เม็ดดำ เม็ดดำองค์พระนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ พระ รายการที่สามสิบนะครับผม นี่คือพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตครับ อันนี้สวยงามครับ นี่ขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม รายการที่สามสิบนะครับ ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ นี่ฮะ พี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบสนใจ องค์ไหนนะครับ ก็ โทรมาสอบถาม โทรมาพูดคุยหรือโทรมาปิดก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ พร้อมสะดวกโอนก็โอนได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ